ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นในต่อไปนี้จะเห็นได้ว่าประชาชนทั่วไปและนักเรียน ต่างพากันเข้าชมสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอุทยานการเรียนรู้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยากันอย่างคึกคัก ยอดเข้าชมวันนี้กว่า 755 คนใน 1 วัน โดยปกติจะมีผู้เข้าชมเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ 200-500 คนต่อวัน โดยทั้งนี้จะไม่นับรวมวันเสาร์และอาทิตย์ เนื่องจากวันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ จึงทำให้มีผู้เข้าชมมากกว่าวันปกตินั่นเอง
ในอนาคตของปีหน้าปี 2556 น่าจะมีวันวิทยาศาสตร์เนอะเนื่องจากปีนี้เราไม่ได้จัดงานวันวิทยาศาสตร์ ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาดูจำนวนมากในส่วนของอุทยานการเรียนรู้แห่งนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ได้รับรู้ในด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไอทีและดาราศาสตร์
จากบรรยากาศจะเห็นได้ว่านักเรียนและประชาชนทั่วไปเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์มากขึ้น ในปีพ.ศ. 2555 เราอาจจะได้เห็นงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ที่นี่ก็เป็นได้